อ่า
ทบทวน
หลังจากนั้นเราก็ต้องเข้ามาสู่เรื่องของฐานแล้วสิงานนี้ นะ
อืม
มาดูนะฐานในพิสดารยี่สิบห้าที่ในหนังสือหลักสูตรหน้ายี่สิบห้าตะกี้นะคะ นำพระบาลีนำพระบาลีมาลงนะสันธิเอกังชะภวังคัง นวาวัชนัง
วาวัจนะ
ปัญจาดเยกัง เว
เวโว
โว โช
โช
ชะ
ชะ
ต
ตถาดเว
ทาดเว
ติ
ติจุตีติ
จูตีติ
ปัญจ
ปัญจ
วีสติ
วีสติ
นะฮะนี่นะก็มาแปลว่าสันธินี่ท่านแปลเป็นปฏิสนธิ นะเอกาหนึ่งปฏิสนธิฐาน มีหนึ่งฐาน นะหนึ่งนะหนึ่งนี้คือหนึ่งฐานนะ ปฏิสนธิฐานมีหนึ่งฐาน ชะหกพวังคังพวังพวังคฐาน นี่พวังคฐานนะฮะพวังคฐานมีหกฐาน ละวาวัชนังอาวัชนะ
เอาไว้ใช่
อาวัชนะมีสองฐาน อาวัชนะเดี๋ยวเราก็ต้องไปดูว่าจิตที่ทำหน้าที่อานะ เออมีสองฐานได้ยังไงเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะฮะอาวัชนะนะ ดูให้ดีนะจิตดวงนี้กับจิตดวงนี้ทำหน้าที่อานะดูให้ดีนะ ตอนนี้กำลังพูดถึงตรงนี้นะ เดี๋ยวมันจะเกี่ยวโยงกับตรงนี้นะคะ ปัญจทวาราวัชนะจิตหนึ่งกับมโนทวาราวัชนะจิตหนึ่งเนี่ยนะ เดี๋ยวเขาจะมาเกี่ยวข้องกับตรงนี้ในวิถีจิตนะฮะ อาวัชนะเนี่ยนะ ปัญจาริเยกังปัญจวิญญาณฐานหนึ่งสามหนึ่งสันหนึ่งสามหนึ่งนี้เป็นบาลีตรงนี้
ปัญจ
ปัญจวิญญาณฐาน เนี่ยปัญจวิญญาณปัญจวิญญาณฐานหนึ่งฐานสัมปติช ชนะฐานหนึ่งสันติรณฐานหนึ่งเนี่ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งเนี่ยใช้บาลีตรงนี้นะ
ปัญจาทเยกัง
ปัญจาระเยกัง นเวสองโวโวทัปนะ โวทัปนะฐานมีสองฐาน โชชะ ชวนะฐานมีหกฐาน นะตถาตถารมณฐานนเวสองสองฐาน ติสามจุติ จุติอิติ
มีสามฐาน
จุติฐานมีสามฐาน ปัญจห้าวีสติยี่สิบรวมทั้งหมดมียี่สิบห้าฐาน นี่นะนี่คือพระบาลีนะ ยี่สิบห้าฐาน
จากตรงสามกับสันหนึ่งสามหนึ่งสันหนึ่งทำไมไม่เขียนเรียงไปเลยเขียนยาวเลย
เขียนเรียงได้ค่ะแต่ทีนี้ว่ามันยาวไป
มันยาวไปใช่ไหม
ให้รู้ว่าอ๋อภาษาบาลีเนี่ยมันมีนี่ด้วยนะ
คือจริงๆก็คือตัว
นี่เนี่ยทั้งหมดปัญญาระเยกังใช่
ปัญจาทเยกังก็คือมีปัญจวิญญาณฐานหนึ่งแล้วก็สามหนึ่งฐานหนึ่ง
แล้วก็สามหนึ่งสามหนึ่ง อ่า
ก็คือสามฐาน
อ่าใช่ค่ะสามนี้นะใช้ตรงนี้นะคะ
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวมันเกี่ยวกับ วิถีจิต
ครับ
มันเกี่ยวกับวิถีจิตโดยตรงเลย
อืม
ถึงได้ได้แสดงท่านถึงได้แสดงพระบาลีอย่างนี้นะคะ
ครับ
นี่คือพระบาลีในฐานพิสดาร นะ ทีนี้ก่อนที่จะเข้าไปสู่วิถีจิตเราก็ต้องมารู้จัก นะ ว่าเราจะเข้าไปเนี่ยเราจะต้องรู้จักเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ก่อน วิสยะ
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 วิทยาวิทยา
วิสยะปวัตติ
วิทยา
วิสยะนะจริงแล้วมันต้องเป็นคำนี้นะวิสยะวิ
อ๋อวิสยะ
วิสยะแปลว่าอารมณ์
อ๋อ ปวัตติอารมณ์แปลว่า
ปวัตติความเป็นไป นะ วิสยะแปลว่าอารมณ์ปวัตติแปลว่าความเป็นไป ความเป็นไปของอารมณ์หรือว่าความเป็นไปแห่งอารมณ์ในวิถีจิต ทางตาทางหู ทางจมูกทางลิ้นทางกาย มีห้านะคะ ปัญจะเนี่ยห้านะ ปัญจะตรงนี้ห้า ทวารห้า ทาง นะทางห้าทาง มีสี่วาระก็คือ หนึ่งอติมหันตารมณ์ สองมหันตารมณ์สามปริตารมณ์
อารมณ์
สี่อติปริตารมณ์อย่างเงี้ยนะ อติมหันตารมณ์มหันตารมณ์ปริตารมณ์อติปริตารมณ์ นะ อตินี่แปลว่ายิ่ง
ยิ่ง
นี่นะ ยิ่งก็ได้นะ การสิ้นสุดก็คือวาระ นี่นะคะ วาระหรือคำว่าสิ้นสุดเนี่ยนะ นะ วาระมีสี่วาระหนึ่งสองสามสี่นี่นะวาระมีสี่วาระตามนี้นะคะว่า อติมหันตารมณ์สิ้นสุดที่ตถารมณวาระ สิ้นสุดที่นี่ ตถาก็คือสัญลักษณ์เป็นตอเต่านะ สัญลักษณ์ตอเต่านะคะตถานะ
ครับ
มหันตารมณ์สิ้นสุดที่ชวนะวาระชอช้างนะฮะ
ชนะ
ชอช้างนะชวนะนะฮะ ชวนะวาระแปลว่าสิ้นสุดนะฮะคำว่าวาระนี่นะแปลว่าสิ้นสุดนะ การสิ้นสุดมีสี่ เข้าใจเนาะการสิ้นสุดมีสี่ นะการสิ้นสุดมีสี่อย่างสิ้นสุดที่ ต่อเต่าก็ได้ สิ้นสุดที่ชอช้างก็ได้ นะคะ เป็นไงคะ ต่อไปปริตารมณ์ปริตารมณ์สิ้นสุดที่โวทัพพนวาระ สิ้นสุดตรงที่วุนะ
รู้
โวดโวด
เอ่อโวทโวทหรือวุตัวเดียวกันนะฮะ
ครับ
อติปริตารมณ์สิ้นสุดที่โมคะวาระ โมคะนี่ใช้สัญลักษณ์เป็นนอหนู เออนอหนูนะ เออนอหนูนะฮะ ทีนี้ถ้าสิ้นสุดที่ตถาก็ชัดมาก
ชัดมาก
สิ้นสุดที่ตอเต่าชัดมากสิ้นสุดสิ้นสุดที่ชอช้าง
จำนะจำนะ
ชัดธรรมดา
ชัดธรรมดาสิ้นสุดที่วุ
ไม่ชัด
ไม่ชัด
อืม
สิ้นสุดที่นะไม่ชัดมากอย่างเงี้ยนะคะ จำให้ดีนะคะเดี๋ยวจะใช้สัญลักษณ์พวกนี้นะ
ครับ
สัญลักษณ์ของพวกนี้ก็คือคำเต็มของเขาอยู่ตรงนี้นะคะ ตถาชวนะโวทัพนะแล้วก็โมคะนะ
อืม
จำให้ดีนะคะตรงนี้นะสังเกตนิดนึงต่อเต่าชอช้าง
อืมช้า
วุ อันนี้นะนะโมคะเป็นนะนะ
ๆนะ
นะนะคะใช้สัญลักษณ์ตัวนี้นะ
ครับ
ไม่มีเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่มีในหนังสือใช่ไหม
เดี๋ยว
โอเคครับ
เดี๋ยวนะดูดูกันก่อนนะคะดูกันก่อนนะอันนี้ก็คือให้จำอย่างนี้ก่อน
ครับ
ให้ตาติดตาติดตาติดใจพอสมควรก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปในวิถีจิตแล้วก็จะเห็นชัดขึ้นนะคะ
เมตตาไปก่อน
ทีนี้เรื่องของอารมณ์ อารมณ์ที่มาปรากฏนะว่าชัดมากชัดธรรมดาไม่ชัดไม่ชัดมากเนี่ยเขาเกิดทาง ทางตา เขาเกิดทางตา ใช่ไหม
อืม
อารมณ์ที่มาปรากฏนี่ก็คืออารมณ์ ว่าโดยอารมณ์ห้าก่อน
ปัญปัญจารมณ์
ว่าโดยอารมณ์ห้าก่อนเรียกว่าปัญจารมณ์นะ
อ่า
รูปาสัทธากันธารสาโผฏฐา เอาอารมณ์ห้าก่อนนะ อารมณ์ห้านี้นะ ชัดมากไหม ชัดธรรมดา ไม่ชัด หรือว่าไม่ชัดมาก
หมายถึงอารมณ์ที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับ
ตอนนี้ชัดมากไหมฮะ
ชัด
ใครเห็นใครเห็นชัดไหมฮะ
ชัดครับใส่แว่น
ชัดมากยังฮะถ้าชัดมากตอนนี้ตาเนี่ยนะ มีตัวนี้อยู่ด้วย
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าใครได้ยินชัดมาก ตอนนี้นะสิ้นสุดตรงนี้
อ๋อ
ถ้าใครได้ยินได้กลิ่นได้รสสัมผัส ตอนนี้ถ้าใครเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงชัดมากก็สิ้นสุดตรงนี้
อืม
ตอนนี้รูปารมณ์ใช่ไหมฮะนี่รูปารมณ์ใช่ไหม
อ่า
ใช่ไหมคะ
ครับ
นี่รูปารมณ์ชัดมากไหมคะ
ชัด
ตอนนี้เห็นชัดมากใช่ไหมฮะ
ใช่
ชัดมากนะ ถ้าว่าโดยวิถีจิตเขาจะไปสิ้นสุดตรงนี้
อ๋อ
ตัวไหนตะกี้ที่เห็นไม่ค่อยชัดฮะต้องเดินมาดูอ่ะ
บนกระดาน
อันไหนที่เดินมาดูแสดงว่าอันนั้นไม่ค่อยชัดใช่ไหม
ครับ
อารมณ์ที่เรียกว่ารูปารมณ์นั้นอ่ะไม่ชัด
ชัดเรียก
ไม่ชัดนี่ สิ้นสุดที่นี่
อ๋อ
นะสิ้นสุดที่นี่นะวุนะ
อ๋อ
ถ้าอารมณ์ใด ดูแล้วดูอีก บนกระดานเนี่ยดูแล้วดูอีกไม่ค่อยชัดเลยอ่ะมันคือตัวอะไรอ่ะ
อืม ดูแล้วดูเลย
เข้าไปดูใกล้ๆสิ
ยังไม่ชัด
ยังไม่ชัดอ่ะไปดูใกล้ๆสิไปดูใกล้ต้องใกล้ถึงชัด พอใกล้ชัดแล้วตัวนี้เกิด
อืม อ๋อ
ถ้าอยู่ตรงโน้นไม่ชัดตัวนี้เกิด
อ๋อ
นะคะ
อธิบายความชัดของแต่ละ
ใช่ ของแต่ละอารมณ์
แต่ละอารมณ์
อ่าแต่ละอารมณ์อารมณ์ห้าก่อน ของแต่ละอารมณ์ อารมณ์ที่มาปรากฏทางตา ทางหู ทางจมูกทางลิ้นทางกาย
อืม
มีความชัดมาก ชัดธรรมดาไม่ชัดหรือว่าไม่ชัดมาก
หรือ โดยใช้ วิตยปาวัตติเป็นตัวอธิบาย
เข้าใจนะ อ่าใช่ทีนี้อารมณ์เหล่านี้เกิดทางตาใช่ไหม
ใช่
เกิดทางตาเกิดทางหูเกิดทางจมูกเกิดทางลิ้นเกิดทางกายเอาห้าทวารก่อนนะ
ครับ
เอาห้าทวารก่อน ว่าโดยวิถีจิต เป็นการเกิดขึ้นของจิตนะของจิตและเจตสิกนะ
เกิดขึ้น
โดยลำดับติดต่อกันเป็นแถว ว่าโดยวิถีทางตาเห็นครั้งหนึ่ง จิตก็เกิดกันเป็นแถว แต่จิตนั้นจะต้องเกิดดับเกิดดับเกิดดับ
อืม
จิตต้องเกิดดับเกิดดับเกิดดับแต่เกิดกันทำหน้าที่นั้นก็ดับลงทำหน้าที่นั้นก็ดับลงทำหน้าที่นั้นนั้นก็ดับลง คือทำหน้าที่ของตัวเสร็จตัวก็ดับ เป็นเหตุปัจจัยให้จิตดวงใหม่เกิดขึ้นมาจิตดวงใหม่เกิดขึ้นมาอีก ทำหน้าที่ของตัวก็ดับลง พอดับลงก็ทำเกิดมาใหม่อีกด้วยอำนาจของจิตดวงที่ดับไปแล้ว เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้จิตดวงใหม่เกิดขึ้นมา จิตดวงใหม่เกิดขึ้นมาทำหน้าที่ของตนของตนแล้วก็ดับลงเข้าใจใช่ไหมฮะดังนั้นจิตทุกดวงจะต้องมีหน้าที่ของตัวเองตัวเอง เกิดดับเกิดดับเกิดดับเรียกว่าเป็นแถว
อืม
กระทั่งว่าการเห็นครั้งนั้น อารมณ์หมดอายุ มีหมดอายุด้วยนะ อารมณ์หมดอายุ พอรูปารมณ์หมดอายุหนึ่งรูป จิตจะไปสิ้นสุดที่ไหนแล้วแต่ว่า
ที่ไหน แล้วแต่ความชัด
รูปารมณ์นั้นชัดมากไหม
มากหรือชัดน้อย
ชัดธรรมดา ไม่ชัด
ไม่ชัด
ไม่ชัดมาก
ไม่ชัดมาก
เข้าใจใช่ไหมฮะ
อ๋อ
เนาะ ถ้าหมดอายุ เร็วนะ
เร็ว
ถ้ารูปารมณ์หมดอายุเร็วแสดงว่ารูปนั้นน่ะ
เป็น
ว่าโดยไม่ชัดมากก็ได้นะคะ
ไม่ชัดมากก็ เป็นอติ
สมมติว่าไม่ชัดมาก
เป็นอติปริตตารมณ์
อติปริตารมณ์
อืม
นะคะ เนาะทีนี้อีกแหละนะอารมณ์หกสามชนิด สามชนิดคืออติอิทธารมณ์ อติอิทธะ อิทธมัชฌตะ อนิฏฐะ อารมณ์สามชนิดนี้เป็นอารมณ์ที่ดียิ่งอติแปลว่ายิ่ง อารมณ์ที่ดีอิทธะนะอิทธะดี
อืม
ดียิ่ง ดีธรรมดามัชฌตะคือตรงกลางตรงกลางกลางกลาง ดีธรรมดาอนิฏฐะไม่ดี นะเป็นอารมณ์ที่ไม่ดี ดียิ่งดีธรรมดาและไม่ดี อะไรที่ดียิ่งดีธรรมดาไม่ดี ตาเห็นรูปารมณ์ เห็นไหมอย่างเงี้ยตอนนี้เห็นเห็นตอนเนี้ย เป็นอารมณ์ที่ดียิ่งดีธรรมดาหรือไม่ดี แค่รูปารมณ์นะฮะ อ่า นี่นะเราฟังแล้วก็พิจารณาตามนะรูปารมณ์ที่เห็นตอนนี้ที่เป็นปัจจุบันรูปารมณ์เนี่ยนะ เห็นเป็นอารมณ์ที่ดียิ่ง ดีธรรมดาหรือไม่ดีก็แล้วแต่นะ เสียงเหมือนกันเสียงที่ได้ยินตอนนี้ เป็นเสียงที่ดียิ่งดีธรรมดาหรือไม่ดี แต่มีข้อต่างตรงที่ว่า อารมณ์หกเนี่ยเป็นสภาพธรรมของจริง เป็นสภาพธรรมจริงๆแต่ดียิ่งดีธรรมดาไม่ดีเนี่ยกลายเป็นความคลาดเคลื่อน เพราะเห็นรูปารมณ์แค่เป็นปรมัตถ์แต่คลาดเคลื่อนบอกว่าดียิ่ง เห็นรูปารมณ์ เป็นแค่ปรมัตถ์นี่เป็นแค่ปรมัตถ์นะคะเป็นแค่สภาพธรรมนะ เห็นเป็นแค่สภาพธรรมแต่ไปบอกว่าดีธรรมดา เห็นสภาพธรรมที่เป็นปรมัตถ์ของจริงเป็นของจริง ที่ปรากฏทางตาได้ แต่ไปบอกว่าไม่ดี อันนี้ความคลาดเคลื่อนเกิดขึ้น แสดงว่า สภาพธรรมที่เห็นคลาดเคลื่อนจะต้องมีกิเลสเข้าไป ผสมอยู่ด้วย
ปรุงแต่งปรุงแต่ง
เข้าใจใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
ตอนนี้นี่ให้เรารู้ว่าสภาพธรรมเหล่านี้ นะ อารมณ์เหล่านี้นะคะ เกิดด้วยความชัดมากชัดธรรมดาหรือไม่ชัด อยู่ที่ว่าเกิดทางไหนทางตาไหม ทางหูไหมทางจมูกทางลิ้นทางกายหรือว่าทางใจเพราะว่าจิตเจตสิก เกิดทางตาใช่ไหมฮะ จิตเจตสิกอาศัยตาเกิดใช่ไหม จิตเจตสิกอาศัยหูเกิดใช่ไหม
ใช่
จิตเจตสิกอาศัยจมูกอาศัยลิ้นอาศัยกายอาศัยหัวใจก้อนนี้เกิด เป็นแนวแถวเป็นแนวเรียกว่าวิถีจิต เข้าใจนะคะ
อ๋อเป็นแถวเป็นแนวเรียกว่า
เป็นแถวเป็นแนวเรียกว่าวิถีจิต
เรียกว่าวิถีจิต
เพราะว่าถ้าจิตดวงนี้เกิดขึ้นมา พอเห็นแล้วมันต้องเกิดแล้วเนาะ พอตามันเห็นปั๊บจิตมันต้องเกิดนะ เกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับเกิดดับเกิดดับเกิดดับเป็นแถวกันเรียกว่าเป็นแถวเป็นแนว เกิดดับเกิดดับแต่จิตแต่ละดวงต้องทำหน้าที่ของตนของตนนะคะต้องมีหน้าที่ทำนะ จิตไม่มีหน้าที่ไม่มีเพราะแสดงไปแล้วนี่ใช่ไหมจิตทุกดวงต้องมีหน้าที่ของตนของตนนะแม้จะเกิดดับเกิดดับ รู้อารมณ์แล้วดับรู้อารมณ์แล้วเกิดดับเกิดดับอะนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมีหน้าที่ของตนของตนทำอยู่ นะคะ อ่าเนาะทีนี้ในส่วนของ จิตที่ทำหน้าที่ เกิดดับเกิดดับถ้า อารมณ์นี้เรียกว่ารูปอารมณ์อะนะ หมดอายุลง อารมณ์หมดอายุได้นะคะที่บอกเมื่อกี้นะ เมื่อหมดอายุลงแล้ว เขาก็สิ้นสุด การสิ้นสุดจะไปสิ้นสุดที่ไหนแล้วแต่นะ เข้าใจใช่ไหมฮะ สิ้นสุดที่ไหนแล้วแต่แต่พอสิ้นสุดแล้ว ภวังค์เขาจะเกิดต่อ รักษาภพต่อ เขาจะรักษาภพต่อนะทีนี้เมื่อเขารักษาภพต่อปั๊บเนี่ยช่วงภวังค์เนี่ยไม่เรียกว่าวิถีจิต ช่วงภวังค์จะต้องเรียกว่าวิถีมุตตจิต
มุตจิต
นะ เออนะจิตที่เกิดพ้นจากความเป็นวิถีจิต แสดงว่าพอหมดอายุของอารมณ์นั้น สิ้นสุดที่ไหนใช่ไหมคะ อารมณ์นั้นหมดอายุและสิ้นสุดที่ไหนก็แล้วแต่ ภวังค์ต้องเกิดต่อ
เช่นถ้าเราสิ้นสุดตรงคำว่าไม่ชัดนะ
ไม่ไม่ชัด พอตรงนี้ปั๊บเดี๋ยวภวังค์ก็เกิดต่อ เอาภวังค์เกิดต่อปั๊บเนี่ยก็กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยหลุดออกจากวิถีแล้วนะคะ เรียกว่าวิถีมุตตะมุตตะแปลว่าพ้น มุตตะตัวนี้นะแปลว่าพ้นนะ จิตที่พ้นจาก วิถีจิต จิตที่พ้นจากวิถีจิต เนี่ยค่ะแปลว่าพ้นตรงนี้ นะ นี่เป็นวิมุตตินะวิมุตติแปลว่าพ้นนะฮะ
วิมุตติ วิมุตติ
วิมุตติแปลว่าพ้นหรือหลุดพ้น
จิตที่พ้นจาก
จิตที่ที่เกิดพ้นจากความเป็นวิถีจิต
ความเป็นวิถีจิตเรียกว่าภวังค์
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่เรียกว่าวังจะได้แก่จิตที่ทำหน้าที่นี้ปฏิ
อ๋อปฏิสนธิภวังค์
ทำหน้าที่ปฏิสนธิก็ได้ทำหน้าที่ภวังค์ก็ได้ทำหน้าที่จุติก็ได้
ก็จุติก็ได้อ๋อ
นะคะ อ่าเนาะตรงนี้นี่พอจะเข้าใจแล้วนะคะในส่วนของที่อธิบายให้นะคะ
พ้นจากวิถีจิต